การทำนายดวงชะตาคือการมองสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเราในอนาคตนะครับ ต้องได้รู้ถึงจะมีโอกาสได้เปลี่ยนแปลง เพราะผมเชื่อว่าคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสที่สองเสมอ ไปติดตามรับชมคำทำนายกันครับ สวัสดีครับ อาจารย์ปอคนเปิดดวงครับเปิดดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์ครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับเราจะมาทำนายดวงชะตาของคนเกิดวันจันทร์นะครับว่าคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาเป็นอย่างไรครับก่อนอื่นนะครับหากคุณนั้นไม่มั่นใจหรือว่าไม่แน่ใจว่าคุณนั้นเกิดในวันจันทร์หรือเกิดในวันใดนะครับเพราะการนับวันเวลาเกิดตามโหราศาสตร์ไทยกับตามหลักสากลนั้นจะมีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยครับคุณสามารถที่จะพิมพ์เวลาเกิดและวันเดือนปีเกิดของคุณไว้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วเดี๋ยวอาจารย์ปอคนเปิดดวงจะกลับมาตอบให้ครับว่าคุณนั้นเกิดในวันใดครับก่อนที่จะเริ่มต้นในการทำนายดวงชะตากันฝากกดติดตามฝากกด subscribe ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับคุณจะได้ไม่พลาดในการทำนายดวงชะตาครั้งต่อไปกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงครับในครั้งนี้เราเริ่มต้นกันที่ดวงชะตาการงานนะครับการงานของคนเกิดวันจันทร์ครับ สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้องบอกว่าเป็นช่วงเวลาที่การงานของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะเต็มไปด้วยความราบรื่นนะครับอะไรที่เคยเป็นอุปสรรคอะไรที่เคยเป็นปัญหาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นต้องเผชิญในช่วงเวลาที่ผ่านมาก็ต้องบอกว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคมนี้คนเกิดวันจันทร์จะสามารถที่จะก้าวข้ามผ่านอุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้นะครับแล้วก็พบกับความสำเร็จที่รอคอยครับไพ่ The Star ใบนี้กำลังจะพูดถึงความสำเร็จที่คนเกิดวันจันทร์นั้นรอคอยนะครับหากใครที่นะครับรอคอยโอกาสในเรื่องงานก็มีเกณฑ์จะได้รับโอกาสที่ดีในเรื่องงานนะครับใครที่สมัครงานอยู่รองานไว้ก็ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะพบกับงานที่ชอบเจองานที่ใช่นะครับแล้วก็พบกับงานที่คุณนั้นรู้สึกว่าเหมาะกับตัวคุณจริงๆสักทีนั่นเองนะครับในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ต้องบอกว่ามีเกณฑ์ที่จะพบเจอกับความสำเร็จที่รอคอยและโอกาสที่ดีในเรื่องงานนะครับรวมถึงไพ่สี่คทาใบนี้ยังจะพูดถึงการงานของคนเกิดวันจันทร์ที่เรียกได้ว่าจะพบเจอกับความสำเร็จที่เป็นบันไดพาคนเกิดวันจันทร์ก้าวไปสู่ความสำเร็จในขั้นต่อๆไปได้ด้วยนะครับเรียกได้ว่าไม่ใช่แค่ความสำเร็จที่หยุดอยู่ใน ที่ใดที่หนึ่งหรือหยุดอยู่กับที่เพียงเท่านั้นนะครับแต่จะเป็นความสำเร็จที่พาคนเกิดวันจันทร์นั้นนะครับเปลี่ยนแปลงดวงชะตาการงานของตัวเองให้ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวเองให้ดีขึ้น อย่างพลิกฝ่ามือเลยก็ว่าได้ครับดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ครับต้องบอกว่าในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์นะครับโดยเฉพาะสำหรับใครที่กำลังรู้สึกว่าต้องการจะ ต้องการความท้าทายใหม่ๆหรือว่าต้องการการเริ่มต้นกับอะไรใหม่ๆนี่จะเป็นช่วงเวลาที่คุณนั้นจะพบเจอกับสิ่งที่คุณตามหาและรอคอยที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของการงานของคุณครับ ดวงชะตาการงานของคนเกิดวันจันทร์ผ่านพ้นไปในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะครับเราจะมาดูกันที่ดวงชะตาการเงินกันบ้างครับว่าคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีดวงชะตาการเงิน เป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ครับ สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ต้องบอกว่าดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นดีเอามากๆนะครับไพ่เก้าเหรียญจะเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของคนเกิดวันจันทร์เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองว่าคนเกิดวันจันทร์นั้นจะพบเจอกับช่วงเวลาที่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงโอกาสต่างๆที่เข้ามาให้กลายเป็นรายได้ให้กลายเป็นเงินเป็นทองได้นั่นเองนะครับไพ่ใบนี้จะพูดถึงการที่เมื่อเรานั้นหยิบจับอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเปลี่ยนแปลงสิ่งเหล่านั้นให้เป็นรายได้เข้าหาตัวเราได้นะครับเรียกได้ว่าคนเกิดวันจันทร์กับช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นพบกับโอกาสที่ดีในเรื่องเงินนะครับบางคนก็จะพบเจอกับช่องทางในการที่จะสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้นให้กับตัวเองผ่านช่องทางใหม่ๆหรือเพิ่มขึ้นผ่านช่องทางเดิมที่คุณนั้นมีอยู่นั่นแหละครับดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ครับต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคมนี้นี่จะเป็นช่วงเวลาที่ดีในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์นะครับและถ้าถามถึงเรื่องของโชคลาภต้องบอกว่าดวงโชคลาภของคนเกิดวันจันทร์นั้นเด่นเลยทีเดียวนะครับบางคนก็มีเกณฑ์ที่จะมีโชคลาภบางคนมีเกณฑ์ที่จะได้รับโอกาสที่ดีนะครับในเรื่องที่มีความเกี่ยวพันกับเรื่องของเงินเงินทองทองด้วยเพราะฉะนั้นถ้าถามว่าเสี่ยงโชคได้ไหมต้องบอกว่าเสี่ยงโชคได้เลยครับคนเกิดวันจันทร์ครับและโชคลาภนั้นจะมีหรือไม่มีจะน้อยหรือจะมากก็จะเป็นไปตามกุศลผลบุญที่คุณได้ทำเป็นส่วนประกอบสำคัญครับ ในดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ครับต้องบอกว่าไพ่ราชินีแห่งถ้วยนั้นจะพูดถึงการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีความโชคดีในเรื่องเงินเข้ามาและความโชคดีหรือว่าโอกาสที่ดีในเรื่องเงินของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะมีความเกี่ยวพันกับธาตุน้ำครับเพราะฉะนั้นคนเกิดวันจันทร์ก็ลองดูให้เหมาะสมแล้วกันนะครับเวลาที่จะเสี่ยงโชคหรือว่าเวลาที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเงินทองทองครับ ดวงชะตาการเงินของคนเกิดวันจันทร์ผ่านพ้นไปครับเราจะมาดูกันที่เรื่องสุดท้ายนั่นก็คือดวงชะตาความรักกันบ้างครับว่า สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นจะเป็นอย่างไรครับ สำหรับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ครับช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคมนี้ต้องบอกว่าดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นั้นเมื่อเปิดไพ่ขึ้นมาดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับไพ่เดอะมูนครับจะเป็นไพ่ที่พูดถึงในเรื่องของความทุกข์ใจการที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีเกณฑ์จะต้องเสียน้ำตาหรือว่าเสียใจเพราะคนรักนะครับหรือว่าเสียใจเพราะเรื่องของความรักนั่นเองเพราะฉะนั้นแล้วในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้คนเกิดวันจันทร์จะต้องระวังในเรื่องของปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งความไม่เข้าใจกันที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นระหว่างคนเกิดวันจันทร์และก็คนรักนะครับดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ครับต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคมนี้จะเป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นมีเกณฑ์ที่จะรู้สึกถึงความรักที่เรียกได้ว่าหวานอมขมกลืนครับกลืนไม่เข้าคายไม่ออกจะเลิกก็เลิกไม่ได้แต่จะคบต่อก็ไม่มีความสุขนะครับความรักความสัมพันธ์เป็นไปด้วยความยืดเยื้อแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ถ้าเป็นคนที่คบหาดูใจกันอยู่ก็ต้องบอกว่าอยู่ในช่วงเวลาที่จะต้องพบเจอกับปัญหาหรือว่าอยู่ในช่วงที่พบเจอกับอุปสรรคในความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะเกิดขึ้นครับ สำหรับคนเกิดวันจันทร์แล้วต้องบอกว่า สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคมนี้ไพ่ The Devil นะครับไพ่ใบนี้จะเตือนให้ระวังนะครับปัญหารักสามเศร้าปัญหาความรักความสัมพันธ์ที่มีเกณฑ์จะพบเจอกับเรื่องของความรักที่พบเจอกับเรื่องมือที่สามครับที่จะโคจรเข้ามาในดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์นะครับเป็นไปได้ทั้งในลักษณะที่ตัวคนเกิดวันจันทร์ไปเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของใครแบบไม่รู้ตัวไม่ได้ตั้งใจนะครับหรือว่าเป็นลักษณะของใครที่ก้าวเข้ามาเป็นมือที่สามในความรักความสัมพันธ์ของคนเกิดวันจันทร์ก็ได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วในช่วง สิบเอ็ด จนถึง สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบสี่ นี้เป็นช่วงเวลาที่คนเกิดวันจันทร์นั้นจะต้องระวังในเรื่องของความรักให้มากเป็นพิเศษครับ มีปัญหาอะไรก็พยายามเปิดอกพูดคุยเคลียร์ใจกับคนรักให้ดีครับ ดวงชะตาความรักของคนเกิดวันจันทร์ผ่านพ้นไปนะครับ ก่อนหน้านั้นก็เป็นในเรื่องของดวงชะตาการเงินและดวงชะตาการงานครับสำหรับวันนี้อาจารย์ปอคนเปิดดวงต้องขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำนายดวงชะตาส่วนตัวกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงนะครับ สามารถที่จะแอดไลน์ ไอ ดี ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาสอบถามค่าครูหรือว่ารายละเอียดการดูดวงกับอาจารย์ปอคนเปิดดวงได้นะครับสำหรับวันนี้บุญรักษาเทวาอวยพรนะครับ ขอให้คนเกิดวันจันทร์นั้นโชคดีรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันทุกคนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ